มีหวานใจจับจองพื้นที่แล้ว เปิดวาร์ปหวานใจฮาย เปเปอร์เพลน ไม่คิดว่าจะเป็นเธอคนนี้ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจวัยรุ่นฟันน้ำนมในตอนนี้สำหรับฮายธันวา เกษสุวรรณ หรือฮายเปเปอร์เพนที่ได้ปล่อยเพลงฮิตทรงอย่างแบดออกมาจนทำให้แฟนๆร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง ล่าสุดฮายได้ออกรายการ Woody เอฟ เอ็ม และเปิดใจถึงเรื่องความรักว่าตอนนี้มีแฟนครับเป็นความรักที่ดี อยู่กันแบบเพื่อนเข้าใจกัน เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน ตอนแรกจริงๆ เขาไม่ชอบผมด้วยซ้ำ เพราะด้วยลุคภายนอก ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้ม เพราะว่ามีปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะในช่วงที่เราเหมือนว่าจะสร้างตัวเอง แต่มันมีเรื่องเครียดๆ ผมก็เลยไม่ค่อยยิ้ม พอในวันที่เราเริ่มพร้อมทุกอย่าง ผมเป็นคนที่ยิ้มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ซึ่งแฟนผมเขาไม่ชอบผมตอนนั้น เหมือนผมเป็นคนขี้เก๊ก ไม่ค่อยเอาใจใคร ณ ตอนวันหนึ่งที่เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรา ทั้งเรื่องชีวิต เรื่อง mindset ค่อยๆเติบโตขึ้น ต่อสู้ดิ้นรน พัฒนาตัวเอง เริ่มจากที่เราละลายอคติ ตอนนี้ผมว่าเขาชอบผมมากนะ และผมก็เป็นแพนิค แฟนก็จะเป็นคนที่ไปหาหมอด้วยตลอด